สวัสดีครับ คุยเรื่อง ONET กับผู้ปกครองนักเรียนครับ พ่อแม่ที่มีลูกกำลังเรียนหนังสืออยู่ชั้นป .หก ม สาม แล้วก็ม .หก สิ่งหนึ่งที่มีความกังวลก็คือเรื่องของคะแนน ONET ที่จะสอบในเดือนกุมภานี้นะครับ ทำอย่างไร จะเป็นตัวการันตีนะครับ ว่าลูกของเรามีความรู้ ความคาดหวังของผู้ปกครองส่วนหนึ่ง ก็รอดูคะแนน ONET นะครับ เรื่องนี้ก็อยากจะให้คุณครูและผู้ปกครองได้คุยกันได้พบปะกันนะครับ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือผู้ปกครอง จะต้อง อาลงทุนนิดนึง ลงทุนนิดนึงครับ เกี่ยวกับในเรื่องของอา คู่มือ เวลา แล้วก็ การทำความเข้าใจ กับคุณครู รับข่าวสารจากทางโรงเรียนนะครับ แล้วก็สอบถามความต้องการของผู้เรียนนะครับว่าในการสอบ ONET ครั้งนี้ ยัง ต้องการอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ มีอะไรที่จะให้ผู้ปกครองได้ช่วยเหลือดูแล แล้วก็สนับสนุนในการสอบครั้งนี้ ฝากทั้งคุณครูและก็ผู้ปกครองนะครับ ร่วมมือกันครับผม เพื่อผล